ความคืบหน้าล่าสุดครับของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือไตรมาสสี่ของปีนี้เงินถึงมือประชาชนแน่นอนครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับได้โพสต์ข้อความภายหลังประชุมคณะกรรมการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยที่ประชุมนะครับได้ข้อสรุปคือ หนึ่ง เศรษฐกิจไทยนะครับมีปัญหามีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเนื่องจาก สิบ ปีที่ผ่านมานั้น จี ดี พี ของเราต่ำมาโดยตลอด สอง กระทรวงการคลังนะครับได้มีการเสนอความเป็นไปได้ของแหล่งเงินนอกเหนือจากออกพรบเงินกู้ครับ สาม ครับกระทรวงพาณิชย์ครับกำลังไปสรุปหลักเกณฑ์ของร้านค้าและสินค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ สี่ ครับให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับไปสรุปการพัฒนาระบบและจัดทำเป็นลักษณะระบบเปิดนะครับหรือว่า Open Loop เพื่อให้สถาบันการเงินและผู้ประกอบธุรกิจเข้าร่วมโครงการนี้ครับและ ห้า ครับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปวางกรอบนะครับในการตรวจสอบวินิจฉัยร้องทุกข์กล่าวโทษและเรียกเงินคืนกรณีพบการทุจริตนะครับโดยในวันที่ สิบ เมษายนนี้ครับจะได้ข้อสรุปทั้งหมดและจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนเมษายนนี้ครับนายกรัฐมนตรียืนยันกรอบไทม์ไลน์นะครับนั่นก็คือไตรมาสสามของปีนี้จะมีการลงทะเบียนร้านค้าและประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการและในไตรมาสสี่ครับก็คือช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะถึงมือประชาชนแน่นอนครับ